สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลก ไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้ โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ 2 ตัววันละ 2 คู่ตามกันมาได้นะครับช่วงนี้ฟุตบอลลีกใหญ่กลับมาเตะกันเยอะแล้วสนใจก็ติดไปหนุ่มกับเราได้ครับลุ้นบอลกับเรานะโปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์ตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะสนใจสอบถามแอดมินเข้ามาได้นะครับทำงานยังไงใช้งานยังไงไม่ยากเลยนะทีเด็ดเราก็จะไปที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบฮัลล์ซิตี้นะโอ้ปีนี้เชฟฟิลด์แม่งเล่นดีจัดนะอยู่อันดับ2นะบนตารางคะแนนของแชมเปี้ยนชิพนะส่วนฮัลล์ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับ16แล้วนะฮะมา ผลงานคู่นี้6ราคาเปิดมา1ลูกเจ้าบ้านนะเดี๋ยวเราไปดูราคาตอนหลังทีหนึ่งขอดูผลงานก่อน6เกมหลังล่าสุดเจอกันมาเชฟฟิลด์ไม่เคยแพ้เลยชนะถึง4แล้วก็เสมอ2ครับล่าสุดเชฟฟิลด์อัดไป 2-0 นี่เกมเยือนนะฮาวนี่ก็โดนเกมในบ้านถึง3เกมต่อเนื่องเลยนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด10เกมหลังล่าสุดนี่แพ้เกมเดียวต่อรอตเทอร์แฮมนะครับเก็บชัยถึง8เกมเสมอ1นะฟอร์มดีมากๆอัตราการบุกดีด้วยบวกไปถึง7เกมเสมอ1แล้วก็เสียเกมเดียวโดนหาร1นะเปอร์เซ็นต์การบวกสูงแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในบ้าน10เกมหลังล่าสุดเสมอ3จะแพ้2ชนะ5นะครับในบ้านต้องจูนนิดนึงนะก็อัตราการบวกน้อยลงมาหน่อยนะเย่าเยือนดีกว่านะครับในบ้านบวกไป4เสมอ1เสีย4แล้วก็โดนหาร1นะ 50-50 ได้อยู่ ส่วนฮัลล์ซิตี้10เกมหลังล่าสุดดีขึ้นนะครับเหนียวแน่นแพ้ยากขึ้นนะก็แพ้แค่2เกมใน10เกมหลังมีเสมอถึง6เกมชนะ2แต่ก็ชนะยังน้อยอยู่นะครับส่งอัตราการบวกเนี่ย8เกมเปิดราคามาบวกไป3เสียไป5นะเปอร์เซ็นต์การบวกยังน้อยอยู่นะครับ ส่วนฮัลล์ซิตี้เกมเยือน10เกมหลังล่าสุดหนูเล่นดีขึ้นปิดหูปิดตาเลยคือ10เกมหลังแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะแล้วก็เสมอ4ชนะไป4อัตราการบวกดีมากๆครับคือประมาณ9เกมหลังไม่เสียเลยนะ10เกมหลังเสียเกมเดียวนะบวกไปถึง7เกมเต็มๆที่เปิดราคามานะฮาวดีขึ้นเยอะบอลแม่งกราฟขึ้นนะเชฟฟิลด์ถึงแม้ฟอร์มดีนะแต่เล่นในบ้านบางทีก็ไม่ค่อยบวกต่อเยอะด้วยนะแต่ยังไงก็ชอบเชฟฟิลด์นะเช็คราคากัน ราคาเชฟฟิลด์เต็ด1ลูกนะราคาไหลว่ะไหลทางฮาวซิตี้นะราคาไหลลงมาอยู่ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครึ่งคุบลูกนะแต่ยังไงก็ยังมองว่าเจ้าบ้านเหนือกว่าฟอร์มดีกว่าเล่นในบ้านด้วยน่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากนะครับเอาเป็นว่าเชียร์เชฟฟิลด์แล้วกันในบ้านยังพอหวังพึ่งได้นะ ก็บอลยัง มีความห่างของอันดับคะแนนค่อนข้างเยอะนะต่างกันมา14อันดับนะแล้วก็เชฟฟิลด์น่าจะไม่พลาดเก็บ3แต้มวันนี้ครับจัดเจ้าบ้านได้เลยราคาไม่แรงด้วยครึ่งควบลูกฮะ ส่วนคู่ที่2จะไปที่โปรลีกเบลเยียมนะเป็นยูเป็นนะเจอลาซิงเก้งนะครับยูเป็นปีนี้อยู่15นะบนตารางคะแนนของลีกเบลเยียมนะโปรลีกนะแล้วส่วนลาซิงเก้งอันดับ1นะโอ้โหปีนี้ฟอร์มดีมากนะเก้งนะ ราคาค่อนข้างแรงมาเยือนเขาต่อลูกควบนะแต่ก็มันต่างถึง4อันดับนะต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะ มาดูผลงานก่อน6เกมหลังล่าสุดคู่นี้เจอกันมาก็เป็นเก้งดีกว่านะ6เกมเก้งชนะไป5นะ แต่เวลาเก้งไปเยือนก็มีแพ้เหมือนกันนะ ยูเป็นโดนใบแดงยังแพ้เลยอาซิงเก้งไปเยือน 4-1 ล่าสุดเจอกันมา 4-2 5-0 โอ้โหเก้งแม่งฟอร์มดีว่ะ10เกมหลังล่าสุดนะยูเป็นเจ้าบ้านชนะ3เสมอ2แพ้ไป5ฟอร์มไม่ค่อยดีแต่บวกใช้ได้อยู่นะเป็นบอลรองที่ทำตังอยู่นะเพราะว่า10เกมหลังเนี่ยเสีย5เกมเองแล้วก็บวก5เกม50 50อยู่ ส่วนยูเป็นเกมในบ้าน10เกมหลังล่าสุดในบ้านชนะ3แพ้ไป7นะโอ้ในบ้านฟอร์มไม่ดีเลยแล้วก็บวก3เกมเสียไป7เกมแล้วในบ้านครับเปอร์เซ็นต์การบวกน้อย 30% นะฮะส่วนลาซิ่งเก้งทีมเยือนนะ10เกมหลังล่าสุดแพ้2เสมอ1ชนะไป7เกมอัตราการบวกก็ต้องจูนหน่อยครับบวกน้อยนะบวกไป3เกมเสียไป5เกมนะเปอร์เซ็นต์การบวกเท่าไหร่ 40% ได้ส่วนเกมเยือนของลาซิ่งเก้ง10เกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวชนะไปถึง9เกมนะแล้วก็อัตราการบวกโคตรดีนะบวกไป9เกมเสียเกมเดียวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 90% นะ แพ้คอทายเกมเดียวที่เหลือชนะหมดเลยล่าสุดก็ชนะเวสเตอร์โล 3-2 ชนะอันเดอร์เลต 2-0 โดนใบแดงชนะเวสเตอร์โล 1-0 เกมเยือนดีมากกว่าเก้งนะ ราคาค่อนข้างแรงนะลูกควบหาลูกนึงดีกว่าปะ เก้งลูกควบ 1.2.05 ได้เต็มนะถ้า1ลูกได้ 1.76 ราคานี้สวยผมว่าเก้งชนะได้ฟอร์มดีมากนะแล้วก็ทีมกำลังมาที่ทางที่ดีนะอัตราการบวกสูงก็10เกมบวกไป9เกมอ่ะ 90% นะผมคิดว่าราคา1ลูกจิ้มได้ลูกหนึ่งต้องมีไหมลูก2ที่เก้งดีกว่าถ้ายิงไวนะเข้าทางเก้งแน่ลูก2น่าจะมาแต่ที่ยิงช้าก็คิดว่าเก้งทำได้ว่ะอย่างน้อยก็ยิงลูก1เจ้านะจัดเก้งได้เลยทีเด็ด2คู่นี้ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมากค่าคอมมิชชั่นมีให้ด้วยครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้ให้กับท่านอีกนะตลอด 24 ชั่วโมงสนใจก็คลิกลิงก์ใต้โอเข้ามานะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีฮะ